คราวนี้มาถึงหัวข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ แรงที่เกิดขึ้นกับเส้นลวดในสนามแม่เหล็กเมื่อเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปในเส้นลวดครับ คราวนี้ถ้ากูมี สนามแม่เหล็กกันแล้วกันครับ พุ่งเข้าหากระดาษแบบนี้เลย จากนั้นเราวางแท่งลวดครับ ไว้แบบนี้ ตอนแรกเนี่ยยังไม่ใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปครับ I เท่ากับศูนย์ มันก็ยังไม่มี แรงมากระทำกับเส้นลวดนี้ แต่ถ้าเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปครับ แท่งลวดนี้วางไว้ในสนามแม่เหล็กเหมือนเดิมนะครับ แท่งลวดนี้ยาว L ใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปแบบนี้ มันจะมีแรงมากระทำครับแรงมากระทำกับเส้นลวดอันนี้ ซึ่งมันจะเป็นไปตามกฎมือขวานั่นแหละ เป็นไปตามนี้นะครับกฎมือขวา มือขวาของเราครับ กฎมือขวา มือขวาของเราเนี่ยนิ้วโป้งเหมือนเดิมนะครับแทนทิศทางของ F นิ้วโป้ง นิ้วชี้แทนทิศทางของ I ครับ นี่คือนิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางครับ นิ้วกลางเนี่ยแทนทิศทางของ B ครับสนามแม่เหล็ก ก็จะเป็นไปตามนี้ครับตามนี้เลย นิ้วโป้งแทนทิศทางของ F อ่ะนิ้วโป้งแทนทิศทางของ F อย่างนิดนึง นิ้วโป้งแทนทิศทางของ F ครับนิ้วชี้แทนทิศทางของ I นะครับแล้วก็นิ้วกลางครับแทนทิศทางของ B ครับ นี่ถ้าเรามาดูที่รูปนี้ครับเห็นว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยนั่นมันมันพุ่งเข้าหากระดาษดังนั้นเนี่ยครูก็คว่ำมือครับคว่ำมือนี่เลยนิ้วชี้ไปทางด้านนี้ นิ้วชี้ไปทางด้านนี้ นิ้วโป้งเนี่ยเห็นว่ามันมาทางด้านนี้เพราะฉะนั้นแรงที่มากระทำกับแท่งลวดอันนี้เนี่ยมันก็จะมีทิศทางมาทางด้านซ้ายครับ อันนี้ก็คือทิศทางของ แรงที่มากระทำกับเส้นลวดอันนี้ ก็เป็นไปตามกฎมือขวาครับ นิ้วกลางทิ่มลงไปเลยเพราะว่าสนามแม่เหล็กมันพุ่งหากระดาษนิ้วชี้เป็นไปตามทิศทางของ I ครับแล้วก็นิ้วโป้งเป็นไปตามทิศทางของ F ในทำนองเดียวกันสมมติว่าถ้าครูใส่กระแสไฟฟ้าเข้ามาอีกทางหนึ่ง ในสนามอันนี้สนามแม่เหล็กพุ่งเข้าหากระดาษเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นลวดครับ นี่ใส่เข้ามาแบบนี้ มันก็จะมีแรงที่มากระทำกับเส้นเส้นลวดอันนี้ครับก็จะเป็นไปตามกฎมือขวา ครูหมุนกระดาษก็แล้วกันนะครับจริงหมุนมือก็ได้ครับแต่ว่าหมุนมือยากกว่าหมุนกระดาษ นั้น ก็จะเป็นไปตามทิศทางของกฎมือขวาครับนิ้วชี้ นิ้วชี้เป็นไปตามทิศทางของ I I ชี้มาทางนี้นิ้วชี้ของเราก็ชี้ไปทางด้านนี้ นิ้วโป้งมันมาทางด้านนี้ครับเพราะนั้นแรงที่เกิดขึ้นมันก็จะมาทางด้านนี้ นี่ก็จะเป็น แรงที่เกิดขึ้นกับเส้นลวดอันนี้ครับมันก็จะมาทางด้านนี้ เป็นไปตามกฎมือขวาครับเป็นไปตามนี้ อ่ะคราวนี้การคำนวณครับนักเรียน แรงที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตาม กฎมือขวาครับดังนั้นเราสามารถคำนวณหาแรงที่เกิดขึ้นได้จากสมการตัวนี้ครับ F เท่ากับ ไอ แอล บี โดยที่ L กับ B เนี่ยนักเรียนมันต้องตั้งฉากกัน ตั้งฉากกูเขียนแบบนี้นะครับ L ตั้งฉากกับ B L ก็คือความยาวครับความยาวของลวดนี้ หรือเราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ F เท่ากับ ไอ แอล บี sin theta โดยที่ theta เนี่ยเป็นมุมระหว่าง L กับ B แบบนี้ ก็เดี๋ยวเราใช้สมการตรงนี้นะครับในการคำนวณ เกี่ยวกับโจทย์ที่เกี่ยวกับโจทย์แรงที่เกิดขึ้นกับเส้นลวดในสนามแม่เหล็กเมื่อเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไปครับ ก็ทิศทางของแรงจะเป็นไปตามนิ้วโป้งครับทิศทางของ I เป็นไปตามนิ้วชี้แล้วก็ทิศทางของสนามแม่เหล็กเหมือนเดิมครับเป็นไปตามอ่าเป็นไปตามนิ้วกลางครับใช้ใช้มือขวานะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่โจทย์ตัวอย่างกันครับ ต่อมาข้อที่แปดสิบ เอ็ดครับ อ่ะแปดสิบเอ็ดนะครับแปดสิบเอ็ดจะมีเส้นลวดอันหนึ่งครับรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แขวนบนเพดานอ่ะสมมตินี้เป็นเพดานอันนี้เป็นลวดกันแล้วกัน อ่ะอันนี้เป็นเชือกครับส่วนนี้เป็นลวดลวดขนาดสิบคูณสามสิบเซน ตัวนี้ก็จะเป็นสิบเซน ส่วนตัวนี้เป็นสามสิบเซน ตรงปลายของลวดนี้เนี่ยมันถูกวางไว้ในสนามแม่เหล็ก มีทิศแบบนี้ครับมีทิศพุ่งเข้าหากระดาษ สนามแม่เหล็กมีขนาดเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เทสลา ถามว่าต้องมีกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลในลวดเท่าไหร่ครับจึงจะทำให้มีความตึงเชือกครับ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นิวตันเพราะนั้น T ตรงนี้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นิวตัน ตัวนี้เราสนใจที่ลวดครับเพราะนั้นแรงตึงเชือกตัวนี้เนี่ยก็จะมีทิศพุ่งออกจาก พุ่งออกจากลวดนะครับก็จะมีทิศชี้ขึ้น ตอนนี้การที่จะทำให้ มีแรงตึงเชือกตัวนี้เนี่ยลวดเนี่ยต้องตึงครับนั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีอีกหนึ่งแรงเนี่ยคอยดึงเส้นลวดตัวนี้ไว้ครับ ต้องมีทิศชี้ลงซึ่งแรงตัวนี้เนี่ยก็คือแรงที่เกิดขึ้นกับเส้นลวดในสนามแม่เหล็กนั่นเองเมื่อเราใส่กระแสไฟฟ้าเข้าไป คราวนี้มีประเด็นอยู่ว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไหลไปทางไหนครับ จะไหลไปทางทางด้านนี้หรือว่าไหลไปทางด้านนี้ครับจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายถ้าเรามา พิจารณาสมมติให้แรงให้กระแสไฟฟ้าไหลไปทางด้านนี้ก่อน อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาที่ กดมือขวาเท่านั้น ถ้าสมมุติให้กระแสไฟฟ้าไหลไปทางด้านนี้ นิ้วชี้ของเราทิ่มลงไปที่กระดาษเลยครับ นิ้วกลาง ครูพูดต้องเป็นนิ้วกลางทิ่มลงไปที่กระดาษครับนิ้วชี้เป็นไปตามทิศทางของ I ไปทางด้านนี้นิ้วโป้งมาทางด้านนี้ครับ ถ้ากระแสไฟฟ้าไหลไปทางด้านนี้ แรงที่เกิดขึ้นมันต้องมีทิศชี้ขึ้นแต่ในที่นี้เราต้องมีเราต้องการแรงที่มีทิศชี้ลงดังนั้น ดังนั้น กระแสไฟฟ้าจะไม่ไหลจากซ้ายไปขวาครับ แต่ว่าจะไหลจากขวาไปซ้ายแบบนี้ ตรงนี้เราเราพิจารณาแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับด้านด้านด้านล่างของลวด อ่ะอันนี้ถ้ากระแสไฟฟ้าไหลจากขวาไปซ้ายครับ ถ้าเรา หาทิศทางของแรงที่ขึ้นมันก็เป็นไปตามกฎมือขวานั่นแหละ นิ้วชี้เป็นไปตามทิศของ I ครับนี่เลยชี้ไปทางนี้นิ้วกลางทิ่มลงมาเพราะว่าสนามเหล็กมันพุ่งหากระดาษนิ้วโป้งมาทางด้านนี้ครับ อันนี้ก็คือทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นนั่นเอง ดังนั้นนักเรียน แรงเนี่ย แรงที่เกิดขึ้นที่มีทิศชี้ลงนี้เนี่ยกระแสไฟฟ้าต้องไหลจากขวาไปซ้ายครับ I ต้องไหล จากขวาไปซ้ายครับหรือว่าไหลอาจจะบอกว่าไหลตามเข็มนาฬิกาก็ได้ครับ ต้องไหลตามเข็มนาฬิกา คราวนี้ลวดเนี่ยนักเรียนต้องอยู่นิ่งครับแรงสองแรงนี้ต้องเท่ากันจึงทำให้ เชือกนี้มันตึง ลวดเนี่ยต้องอยู่นิ่งจึงทำให้เชือกเนี่ยมันตึงถ้าลวดต้องอยู่นิ่งนั่นหมายความว่าเราก็จะใช้กฎข้อหนึ่งของนิวตันเลยก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์แรงขึ้นเท่ากับแรงลง T ลบ เอฟ บี เท่ากับศูนย์ อ่ะในนี้เดี๋ยวครูแทนค่าไปแบบนี้เลยก็แล้วกัน T เท่ากับ เอฟ บี เอฟ บี นี้เนี่ยก็คือแรงที่เกิดขึ้นกับเส้นลวดในสนามแม่เหล็ก ก็คือ ไอ แอล บี sin เซตา ซึ่งเซตาตัวนี้นั่นแหละ เส้นลวดนะเส้นลวดตัวนี้ กับ B เนี่ยมันตั้งฉากกันอยู่แล้วเพราะนั้นเซตาตัวนี้คือมุมเก้าสิบองศา ก็จะได้ว่าเป็น T เท่ากับ ไอ แอล B sin เก้าสิบ อ่ะคราวนี้ เราก็แทนค่าลงไปครับ ไซน์เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่งครับ อ่ะหนึ่ง มันก็จะเหลือแค่ t เท่ากับ I L B ซึ่ง L เนี่ยครูแทนค่าไปเลยนะครับ t เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก กระแสไฟฟ้าคือสิ่งที่เราต้องการหา ซึ่ง L L คือตรงนี้ครับ เอาแค่ความยาวตรงนี้นั่นเลยนะ ความยาวที่ทำให้แรงเนี่ยมันมีทิศชี้ลง นั่นก็คือ สิบ เซน ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตร แล้วก็ B B คือ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยกระแสไฟฟ้าครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามแอมแปร์ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สาม แอมแปร์